สวัสดีครับสมาชิกครอบครัวชาวภูพานเฮทุกท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสวันดีนะครับ ที่ผมจะออกนอกพื้นที่นะครับ วันนี้ผมจะไปที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับ ไปที่ไร่ของพี่วันนะครับ วันนี้พี่วันนะครับได้สั่งไซส์ L เพิ่มขึ้นนะครับจำนวน 50 ต้นนะครับ ซึ่งไซส์ L เราตัวนี้นะครับ พิเศษเลยนะครับ ท่านจะเห็นว่าอวบอ้วนต้นใหญ่นะครับ ไซส์ที่พร้อมปลูกนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับของพี่วันที่สวนนะครับ วินัยในเรื่องของการใช้ตัวของ ซอยพลัสนะครับพี่วันใช้ต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ วันนี้เราก็จะ แพ็คไปส่งพี่วันรวมทั้งไอตัวเชื้อรานะครับสำหรับต้นเล็กๆนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็แพ็คติดไปไว้ในรถเพื่อที่จะให้ลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันอยู่ที่สวนพี่วันที่สว่างแดนดินมาชมกันครับว่าสวยขนาดไหนครับ ปาด จันครับ ปาดผีลึกผีลึกอหลี เตคือสิดอแท้ โอ้ยเนาะ นางคือสีเขียวแท้
นั่งเขี้ยว
ปาด
น้ำกันนั่น
ครับเนี่ยมันออกจันนะครับนี่ออกจันครับ ออกจันแต่น้อยเลย ครับ อันนี้เป็นนะ
เอาฟังนั่นก็สิบ่ยังขึ้นอยู่ค่ะอาจารย์
โอ้ยครับ ได้ละ16หรือยังครับ หรือตัวไหนเบิ้งแน่เนี่ยมันอวบ ครับ ต้นนี้นะครับ เดือนประมาณปลายเดือนพฤษภาที่แล้วนะครับต้นนี้นะครับผมมาปลูก สาธิตเป็นตัวอย่างนะครับ อยู่ที่สวนของพี่วันนะครับ ตอนนี้ก็เติบโตสวยงามนะครับอวบนะครับ สวยดีนะครับในสวนนะครับ แล้วก็มีหน่อนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับตาจันมีแล้วนะครับ เล็กๆอย่างนี้ เหลือเชื่อเลยครับ แปลงนี้นะครับ ตาจันออกสวยงามมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวเมื่อครบ2 ปีเนี่ยหายห่วง ตอนนี้มันจะเป็นปีเศษเท่านั้นนะครับ ที่จะออกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ปลายเดือนพฤษภาถึงจะครบ1 ปีนะครับ พอเข้าปีสักปีครึ่งหรือ2 ปีสวนพี่วันจะเป็นสวนที่น่าตกใจมาก ที่จะออกจันเร็วที่สุดในงานวิจัยของผมนะครับ ครับ สมาชิกครอบครัวชาวภูพานเฮทุกท่านครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่กับพี่วันนะครับ แล้วก็คุณต๊อกนะครับ
ค่ะ
ที่วันนี้มานะครับ พี่วันครับ
ค่ะ
สวยเหลือเกินนะครับ
ค่ะ
น่าตกใจมากนะครับ ตอนนี้อายุได้เท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ11 เดือนพอดีค่ะ
11 เดือนพอดีนะครับ
ค่ะ
ก็จะ ปลายเดือน
พฤษภา
พฤษภานะครับปลายเดือนพฤษภาก็จะครบ
ค่ะ ค่ะ
1 ปีนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ต้นที่เราเห็นอยู่นะครับ อายุยังไม่ถึงปีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ผมบอกพี่วันว่าพี่วันบางต้นเนี่ยตัดยอดขายได้แล้ว
ค่ะ
สนใจไหมครับ
ไม่ค่ะ <laughs>
ยังอวบสวยนะครับ แล้วก็จะให้ผลผลิตต่อไป เพราะฉะนั้นการตัดขายยอดเมื่ออายุครบ1ปีนี่มันเป็นไปได้อยู่แล้ว แต่ว่าพี่วันก็คงไม่ตัดขายเนาะเพราะว่าเราต้องการก็คือในเรื่องของผลผลิตของผลก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าเหลือเชื่อเหลือเกิน ไม่รู้ว่าใช้สูตรไหนนะครับ ตอนนี้ที่คอของโคนเนี่ยนะครับอวบๆแทนที่จะพบการแตกรากหรือแตกหน่อธรรมดา
ค่ะ
ไม่ครับ พบว่ามันแตกจัน
<chuckles>
พี่วันครับ ผมขอสูตรให้กับพี่น้องครอบครัวชาวภูพานเฮครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ สูตรเริ่มแรกค่ะคือ
ครับ
ดินของเขานะคือเราจะมีขี้ไก่แล้วก็ขี้เค้กเนาะ
ครับผม
คือผสมกัน
แล้วเราไถกลบเนาะที่ตอนนั้น
แล้ว ใช่ค่ะไถเริ่มแรกคือเราไถกลบ
ครับ ครับ
ปรุงดินไว้ก่อน
ปรุงดินครับ
ก่อนจะปลูก
ครับ
แล้วทีนี้ปลูกแล้วก็ได้อยู่สักประมาณ4-5 เดือนแล้วก็ มาผสมดินใหม่ไอ้รอบๆต้นให้ห่างนะคะไม่ใกล้ ไกลหน่อย
ครับกลัวราก
ไม่ให้โดนรากเขา
เสีย ครับผม
แล้วก็มีขี้ไก่อีก
ครับมีขี้ไก่
ขี้ไก่ แล้วก็ขี้เค้ก
ขี้เค้กผสมกัน
ผสมกันแล้วก็พรวนดินแล้วก็ถมดินไว้
อ๋อหว่านรอบๆห่างๆออกมานะครับโดยการมีขี้ไก่กับขี้เค้กนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เน้นหลักก็คือตัวอินทรีย์เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ใส่ตัวนี้รองไว้จากนั้นเป็นไงครับเสริมอะไรอีก
ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วก็ อ่า ดินกลบอีกทีหนึ่ง
ดินกลบครับ
ค่ะแล้วก็ ฟาง ทับอีกทีหนึ่ง
ฟางทับนะครับกันหญ้าด้วยคุมความชื้นด้วย
แล้วก็ ค่ะได้ประมาณสัก6 เดือนแล้วก็ใส่ปุ๋ยนิดหน่อยใส่เยอะไม่ได้ค่ะมันตาย <chuckles> เยอะไม่ได้ค่ะ
<laughs> ใส่ปุ๋ยอย่าเยอะนะครับตายได้ปุ๋ยที่ใช้คือตัวไหนครับ
ค่ะ เริ่มต้นเขาเรียกอะไรนะ24 24-77ใช่ไหมที่เริ่มต้นโครง
2477 พวกไนโตรเจนสูงหน่อยครับ 2477ตัวท้ายตัวกลางต่ำ
ค่ะค่ะเริ่มต้นสูงค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้ประมาณ10 เดือนก็มาใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง
10 เดือนอีกรอบหนึ่งครับ
อีกรอบหนึ่ง
เป็นตัวไหนครับ
เพราะว่าตอนนั้นใบเขาซีดนะก็เลยรู้ว่าเขาน่าจะขาด
อ๋อ ครับพวกไนโตรเจน
ก็เลย 15-15
อ๋อใช้สูตรเสมอนะครับสลับนะครับ
สูตรเสมอค่ะสลับแล้วก็
ครับ
ปุ๋ยอะไรนะอินทรีย์เคมี
อินทรีย์เคมีผสม
ผสม ผสมนิดหน่อยแล้วก็หว่านแล้วก็
ครับ หวาน
ขี้เค้กถมอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ฟางอัดอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับ
ก็แค่นี้แหละค่ะ
ครับครับจะเห็นว่าใช้
ค่ะ
เคมีน้อยมากนะครับ
ใช่ค่ะ
เคมีน้อยมากเห็นได้ยินอยู่2ครั้งคือ2477กับ15 15 15นะครับ2รอบนะครับในระยะ11
15
เดือนนี้นะครับแต่ว่าใส่
ค่ะค่ะ ใส่นิดเดียว
มูลสัตว์นะครับใส่มูลสัตว์ก็คือ ขี้ไก่กับขี้เค้กหม้อกองนะครับในการที่เอาออกมาไกลๆแล้วปรับปรุงดินแล้วเอาฟางทับนะครับแล้วก็ให้น้ำนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะเห็นว่าโอ้โหเจริญเติบโตดีมากแล้วก็โคนอวบเหลือเชื่อเนี่ยแหละครับ
<chuckles>
ใครเห็นในเรื่องที่ผมเอามาให้ดูนะครับในเรื่องของ ตาจันเนี่ยครับออกเนี่ยผมวิจัยมา10 ปี ผมไม่เคยเห็นนะครับต้นอายุ
ค่ะ
11 เดือนออกตาจัน
ค่ะ
นะครับ แล้วพี่วันครับมันเคยออกมันจะออกนะครับ มันจะออก
นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวแรกๆปล่อยมันตายปล่อยมันอะไรไป แต่ว่ามันจะเป็นตัวที่ให้จันออกมาตั้งแต่อายุประมาณปีกว่าๆนี่จะได้จันที่สมบูรณ์แล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
มารอลุ้นกันนะครับ ว่าสวนพี่วันจะมีจันที่ติดผลเมื่ออายุกี่ปีนะครับ จะเป็นสถิติของชาวภูพานเฮเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ วันนี้ฝากอะไรให้กับสมาชิกครอบครัวเราบ้างไหมครับพี่วัน
<laughs> ก็คือถ้าสมมติว่าเราจะปลูกอันนี้มันมีอะไรที่จะต้องใส่อีกหนึ่งคือใส่ใจค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับ
ค่ะ
น่าชื่นใจนะครับ อย่าลืมนะครับใส่ใจนะครับเพราะว่าต้นทุกต้นที่อยู่ตรงนี้พี่วันเป็นคนปลูกด้วยมือของตัวเองนะครับบอกว่าลูกน้องปลูกนี่ฝังลึกไป
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ต้นจะไม่โตต้องให้ได้ระดับเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วโคนจะอวบโตสวยครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับเราจะเก็บภาพดีๆ แล้วก็ความทรงจำกับพี่วันในรอบที่มันครบ 11 เดือน โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมใหม่สำหรับวันนี้โอเคครับ สวัสดีครับพี่วันครับสวัสดีครับทุกท่าน
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะ